ขอเข้ามาเยอะเกิน วิธีไล่จิ้งจกที่มากวนใจในห้องเราในบ้านเรา แนะนำวิธีนี้เลยครับ สูตรโบราณคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แนะนำมาอีกทีนึงง่ายนิดเดียวใช้แค่กระเทียมกับน้ำเปล่า สูตรนี้ผมขอให้เป็นสูตรที่หนึ่งก็แล้วกันครับ ใช้กระเทียมขอให้เป็นกระเทียมไทยนะครับ ยิ่งเม็ดเล็กๆกลิ่นจะแรงกว่าเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่นั้นจะเป็นกระเทียมจีน แนะนำว่าเป็นกระเทียมไทยนำมาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ หัวนำมาตำในครกหรือใครสะดวกปั่นได้เช่นกันครับสองหาถ้วยหรือแก้วเอามาใส่กระเทียมที่เราตำไปเติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมกระเทียม จากนั้นก็คนให้เข้ากันทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที สาม เมื่อครบเวลาแล้วให้เรานำมากรองเอาแต่น้ำนำมาใส่ขวดสเปรย์นำไปฉีดพ่นตามมุมห้องมุมต่างๆ ที่จิ้งจกชอบมาเกาะชอบมาขี้ใส่ของผมนี่ฉีดประจำจนไม่มีจิ้งจกให้รีวิวแล้ว ใครที่ทำครั้งแรกแนะนำว่า สาม วันครั้ง ใครที่ทำนานแล้ว หนึ่ง สัปดาห์ต่อครั้งจิ้งจกหายออกจากบ้านเราแน่นอนไม่มีอีกต่อไป ผมขอแค่คำขอบคุณก็พอละครับ ใครอยากได้วิธีไหนก็ขอเข้ามาได้เลยครับผม